สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ iQOO 2 รุ่นนะก็คือ iQOO Neo 9 นั่นเองนะครับกับ iQOO Neo 10 รุ่นใหม่ล่าสุดนะซึ่ง iQOO Neo 9 เนี่ยผมใช้มาพักหนึ่งแล้วก็คือใช้ปล่อยบอร์ดเกมส่วนใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่คุ้มมากๆนะครับในช่วงแบบ 3-4 เดือน 5 เดือนที่ผ่านมานะพอมากับ Snapdragon 8 Gen 2 ในราคาแค่12,000 บวกลบเท่านั้นเองนะครับส่วน iQOO Neo 10 เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวไม่กี่วันนี้เองนะครับก็มากับ Snapdragon 8 Gen 3 บางอย่างอัปเกรดขึ้นพอสมควรเลยนะครับรวมถึงเรื่องของราคาที่เพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับนะสำหรับใครที่สนใจก็ลองดูกันได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุ่นไหนมีอะไรกันบ้างนะครับรุ่นนี้มากับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้วเป็นจอ LTPO นะครับจะเห็นว่าการแสดงผลต่างๆทำได้ดีทีเดียวนะครับเทียบกับมือถือราคาหมื่นบาทบวกลบทั่วไปนะครับการทัชสกรีนต่างๆลื่นดีและที่สำคัญคือหน้าจอขอบเรียบนะครับใช้ได้เลยนะครับ body ต่างๆถือว่าบางดีนะครับ body นี้บางนะคือมันพกพาง่ายมากๆนะครับมีเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อ Type C นะครับตามปกติเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็มี IR Remote ด้วยฝาหลังเนี่ยจริงๆมีให้เลือกหลายสีนะครับผมเลือกสีนี้มาครับเป็นฝาหลัง กรุด้วย PU Leather นะครับเป็นสีดำขาวเป็น two-tone แบบนี้เลยแล้วกล้องหลักเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลเป็นเซนเซอร์ Sony IMX 920 OIS นะครับการใช้งานต้องบอกว่าดีงามทีเดียวถ้าเทียบกับมือถืออื่นๆในราคาเท่ากันนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องของระบบเนี่ยก็ยังคงเป็น Origin OS 4.0 นะครับบน Android 14 ซึ่งแน่นอนว่าครับได้อัปเดตเป็น Android 15 กับ Origin OS 5 แบบรุ่นใหม่แน่นอนนะในเรื่องของการใช้งานต่างๆก็ค่อนข้างครบนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็มากับ Snapdragon 8 Gen 2 RAM เนี่ยเครื่องนี้เป็น RAM 12 นะครับแต่ RAM สูงสุดที่มีขายในตลาดคือ RAM 16 นะครับแล้วก็มีความจุสูงสุดถึง1 เทเลยนะครับถือว่าให้มาเยอะนะสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกมอะไรอย่างนี้รุ่นนี้ก็ยังคงเพียงพออยู่นะแม้ว่าจะมีรุ่นใหม่อยู่แต่ก็รุ่นนี้ก็เพียงพอการใช้งานทั่วๆไปแล้วนะครับ ในเรื่อง AnTuTu เนี่ย test ได้ประมาณ 1.6 ล้านนะครับถือว่าสูงนะสำหรับมือถือราคาหมื่นต้นๆแล้วก็แบบใช้งานได้สบายๆเลยนะครับส่วน Storage เนี่ยใช้ UFS 4.0 ตามมาตรฐานนะครับอันนี้ก็เป็นมือถือที่เรียกว่าครบครันแล้วนะครับในระดับราคาประมาณนี้นั่นเองนะครับในเรื่องของกล้องเองก็มากับกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลอย่างที่เห็นคือก็สามารถถ่ายได้สบายๆนะครับมี Ultra Wide สามารถทำ crop zoom ได้นะครับเพราะตัวนี้เนี่ยเซ็นเซอร์เนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับมีโหมด Portrait นะครับแล้วก็รวมถึงวิดีโอที่ถ่ายได้สูงสุดถึง 8K เลยนะมือถือราคาหมื่นกว่าบาททำได้ขนาดนี้นะครับมีเอฟเฟกต์มีโหมดอื่นๆให้ใช้งานตามนี้นะแล้วก็เรื่องของการใช้งานอื่นๆก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นรุ่นที่สามารถเล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้ตามปกติเลยนะครับตอนนี้เนี่ยราคาของ iQOO Neo 9 นะครับถ้าเป็นเครื่องใหม่นะอยู่ที่ประมาณ 2,000 บวกลบนะครับ ถ้ามีโค้ดส่วนลดอาจจะเหลือหมื่นต้นๆ อันนี้ลองไปหากันดู ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ กับงบประมาณ 13,000 ถึง 15,000 บาท กับ iQOO Neo 10 นั่นเองนะ รุ่นนี้เนี่ยอัปเกรดจาก iQOO Neo 9 พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะหน้าจอเนี่ยความสว่างสูงสุดถึง 4,500 nit นะครับ ถือว่าสูงมากในโหมด HDR นะครับ และยังคงเป็นจอเรียบสนิทเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ การทัชสกรีนอะไรต่างๆ ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ นี่คือจอใหม่ล่าสุดที่ iQOO หรือ vivo นำมาเอาใช้บนรุ่นนี้แล้วนะครับ ในเรื่องของบอดี้ต่างๆ ก็มีการปรับปรุงนะครับให้ดูหรูดูแพงมากขึ้นนะครับ อันนี้ยังคงเป็นวัสดุเป็นโพลีคาร์บอเนตเหมือนเดิม แต่โครงสร้างข้างในเนี่ยเป็นเมทัลแล้วนะครับ ก็คือความทนทานมีมากขึ้นลำโพงคู่สเตอริโอเหมือนเดิมนะ ในเรื่องของฝาหลังก็มีการปรับปรุงเช่นเดียวกันนะ อันนี้เป็นสีที่เน้นขายนะครับ เป็นสี Grey Orange นะครับ เป็นแบบ two-tone เช่นเดียวกัน แต่ฝาหลังเนี่ยเป็นกระจกละ งานดีนะครับ แล้วก็แบบดูหรูดูแพงจริงๆนะ ในเรื่องของกล้องเนี่ยก็มีการอัปเกรดขึ้นเล็กน้อยใช้ Sony IMX 921 VCS นะครับ ก็คือเป็นตัวเดียวกับ iQOO 13 หรือ X 200 ตัวธรรมดานั่นเองนะครับ ในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ถือว่าดีครบนะครับ และแบตเตอรี่ให้มาถึง 6,100 มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ เยอะมากขึ้นภายใต้บอดี้ที่ขนาดเนี่ยใกล้เคียงของเดิมมากนะครับ ในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็น Origin OS 5.0 หรือ Android 15 มาละนะครับ ก็ดูจากหน้า About Phone ได้เลยนี่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ผมเอาความจุ 512 มานะครับ กับ RAM 16 ตัวนี้ใช้ UFS 4.1 ด้วยถือว่าเร็วแรงสะใจนะครับ แล้วมี vivo eSport Chip ด้วย Q2 นั่นเองนะครับ ก็เป็นชิปตัวเดียวกับ iQOO 13 นั่นเอง รองรับบน 14 เกมนะครับที่รองรับนะครับ อื่นๆ การใช้งานต่างๆ ก็มีครบครันนะครับ สามารถใช้งานได้สบายๆเลยสำหรับใครที่ ซื้อมาใช้นะครับ ก็คือมันได้สเปคแบบ flagship เลยประมาณนั้นนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะสำหรับกล้องเองนะครับ ก็มากับกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลอย่างที่บอกไปก็คือเซนเซอร์เนี่ยเป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกับ iQOO 13 หรือ vivo X 200 นั่นเอง ก็สามารถทำ crop zoom ได้นะครับ มี ultra wide เหมือนเดิมเลย วิดีโอเนี่ยถ่ายได้ 8K นะครับ สูงสุดเลย แต่เราก็ใช้ 4K 60 นะครับซะส่วนใหญ่ มี Micro Movie แล้วก็โหมดอื่นให้ใช้งานเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าครบครันแล้วนะครับสำหรับใครที่หามือถือราคาประมาณแบบ 13,000ถึง 15,000นะครับ เป็นรุ่นใหม่กว่าแรงกว่าเดิม 25%นะครับ แบตเตอรี่อึดขึ้น เรื่อง body design ต่างๆ ความทนทานมีมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ iQOO Neo 10 นะ ถามว่ารุ่นไหนน่าสนใจกว่านะครับ ยังไงผมก็ต้องตอบว่าเป็น iQOO Neo 10 แน่นอน เพราะว่าเพิ่งออกมาใหม่ ราคาเพิ่มจากเดิมไม่เยอะนะครับสำหรับใครที่ซื้อมือหนึ่งนะครับ ก็คือได้ทั้งเรื่องของหน้าจอใหม่นะ แบตเตอรี่ที่อึดขึ้นชิป Snapdragon 8 Gen 3 ที่เร็วแรงใช้งานเล่นเกมได้สบายๆนะครับ กล้องหลักก็เป็นตัวเดียวกับ iQOO 13 หรือ vivo X 200 ตัวธรรมดานั่นเองนะครับ บอดี้สวยงามทนทานขึ้นกว่าเดิมนะ แถมชาร์จ 120 วัตต์เหมือนเดิม และก็ได้เรื่องของ PPS ชาร์จที่ 100 วัตต์ ก็คือใช้หัวชาร์จอื่นๆ ที่รองรับ PPS มาชาร์จ iQOO ได้ก็เร็วเหมือนกันนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดี iQOO Neo 9 เนี่ยก็ยังคงน่าสนใจนะสำหรับใครที่มีงบประมาณแบบ 9,000 10,000 นะครับ ลองหาโค้ดส่วนลดก็จะถูกกว่าประมาณ 2-3,000 บาทนะครับ ก็ยังคงได้สเปคที่สามารถใช้งานได้สบายๆนะครับ ทั้งเล่นเกมใช้งานทั่วไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นที่ value แล้วก็คุ้มค่าในราคามันนะครับ คืออาจจะออกมาหลายเดือนแล้วแต่ราคาก็ถูกลงนั่นเอง ประมาณนี้ครับ ใครสนใจกดลิงก์บนคอมเมนต์หรือบนคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ